สวัสดีครับผม วันนี้นะครับจะมาสีข้าวให้ดูนะครับ เครื่องสีข้าวเนี่ยครับ Rice Mill Machine นะครับผม เป็นเครื่องสีข้าวแบบครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ปิดนะครับ เวลาใส่ข้าวเราก็ดึงออกนี้ แต่เราต้องใส่ข้าวก่อน เปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะติดนะครับผม นี่นะครับ จะสีให้ดูว่าข้าวหนึ่งถุงปุ๋ยเนี่ย ข้าวหอมมะลินะครับ ว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับผม ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องสีข้าว อันนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งรำออกนะครับ รำออกก็ใส่ถุงปุ๋ย ฝั่งนี้เอาไว้บดอีกทีนะครับ บดละเอียดนะครับ นี่เครื่อง ตะกร้าผลไม้ก็ไว้ถ่วงนะครับ ถ่วงน้ำหนัก นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็ได้เติมข้าวหอมมะลิลงในถาดรองแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ บิดมาทางนี้นะครับ เครื่องทำงานนะครับ อันนี้เพิ่งสีข้าวเหนียวไปนะครับ แล้วเราก็ดึงตัวนี้นะครับ ดึงให้ข้าวมันลงนะครับ แล้วก็ปิดล็อกไว้ อันนี้แรกๆ มันก็จะมีข้าวสารบ้างนะครับ มีข้าวเปลือกปนมาด้วยนะครับ นี่ก็จะออกมาแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะพองนะครับ นี่ก็เทข้าวสาร ไอ้ข้าวเปลือก ไอ้ข้าวสารนี่แหละครับ แล้วก็ ข้าวก็จะออกมาสามทางนะครับ อันนี้ทางนี้คือเป็นข้าวที่เม็ดหักนะครับ ส่วนนี้สำหรับไว้กินไว้ทานนะครับ เม็ดก็จะแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้เม็ดละเอียดสุดครับ นี่ครับ ละเอียดสุด เอาไว้ให้ไก่ครับ อันนี้ใกล้หมดแล้วครับผม อันนี้ตัวถ่วงนะครับผม กันเครื่องโยก ครับ พอใกล้จะหมดเราต้องเอาไม้แหย่นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยลงครับ มันไม่ค่อยลง นี่นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ น่าจะ 20 นาทีกว่าครับผม เดี๋ยวรอหมดก่อนครับ เดี๋ยวจะบอกว่ากี่นาทีครับผม ไม่เกิน 30 นาทีนะครับ ต่อหนึ่งถุงปุ๋ยครับ ประมาณนี้ นี่ก็หมดเกลี้ยงแล้วครับผม หมดเกลี้ยง นี่คือข้าวเหลานะครับ ข้าว ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ รุ่นนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรำพวกอะไรก็ใส่ถุงปุ๋ยไว้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่เราก็ปิดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดับเครื่อง นี่ครับ ข้าวที่ได้ครับ หนึ่งถังเต็มๆ เลยนะครับ หนึ่งถุงปุ๋ย หนึ่งถังสี ก็นี่ก็รำนะครับ รำก็ใส่ถุงปุ๋ยไว้นะครับ เอาไว้ให้ไก่ ให้ไก่เขี่ย แล้วก็เอาปุ๋ยไปใส่ต้นยาง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ได้พามาชมเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ